ครับ
คือจะขอสัมภาษณ์เรื่องของการแข่งขันวงโยหน่อยครับว่าได้อันดับเท่าไหร่มาฮะ
ได้ที่หนึ่งครับเหรียญทอง
แล้วจะให้สัมภาษณ์ตอนไหนครับผม
ตอนเย็นครับแต่ว่าตอนนี้ขอพักก่อนนะฮะหน้าขาวไปหมดแล้วครับไม่ไหวฮะ ตอนนี้ผมต้องไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เหน็ดเหนื่อยมากเลยครับครับผมนะฮะ
อ๋อครับผม
อะไร ทำไมไปไม่ถึงไหนเลยครับผมต้องเติมแก๊ส
โอ้ยแก๊สเต็มแล้วครับแก๊สเต็มแล้วแก๊สเต็มแล้ว
ผมต้องไป
ตัวอะไร
มันไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวไหมวะ กด spacebar
มึงไต่รู้สึกว่ากด spacebar คือ end turn มา
ตอบ เล่นไม่เป็น
ขามึงพันแล้วครับ
เล่นไม่เป็นจริงๆ
ขาพันกับแหนมแล้วแหนมไม่หมุน
แหนแม่งหมุนได้
มึงทำอะไรตรงนั้น
โลกต้องจดจำผมนะฮะ
จดจำว่า เฮ้ยองุ่นแต่องุ่น
แล้วเอาเลย อุ้ยสูงพอเล่นท่าหน่อยฮะเล่นท่าชูขาชูแขน
มันพยายาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยังจะพยายามอีก
นี่ ยืมหัวหน่อยนะเอาเว้ย
ไม่ใช่แท็กทีม
ขึ้นดิวะขึ้นดิ เฮ้ย20 วิพี่ไม้
ไอ้เหี้ยไปแล้วสูงเลยสัส
แพ้แล้ว ทีนี้เอาด้านข้างพี่ไม้ด้านข้างเอา
ทางไหน
ทำไมเป็น
โอ้ยยากสัตว์มันติดไข่เปล่า
โอเคชัวร์ไข่หมุนกัน ไข่หมุน โอ้
โอ้โห แล้วไปก้นไก่นี่สัตว์โอ้ยได้ เอ๊ะเอ๊ะ
กล้วยโดนหน้าแพะ25 วิ
S W
อุ้ย ดาวแปะที่บอลแล้วไม่ไหวยะ โอ้จะชนะอยู่แล้ว ชีวิตต้องสู้ต่อไป มาแล้วว่ะ10 วิ10 วิพี่ไหม ไหวพี่ไหมแก ไหวแก ยังไม่ยอมแพ้อีก ไปดิ ไปดิ
เอ๊ะ
ไปกันอย่า อย่า มันไม่ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว S กับ D อยู่ไหนวะ S กับ D D D ไปเลยเฮ้ยไปเลย